สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Isuzu ตัวขับ 4 นะครับผมเป็นตัว V-Cross ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ใส่เป็นล้อ TE 37 นะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบา Flow Forming งาน KM นะกมลการยางนะครับ เป็นสีเทากัน เงาหยอดแดงนะครับ รัดด้วยยาง โตโยนะครับโตโยไทย RT 265 60 18นะครับผมตัวนี้สายลุยนะครับ แล้วก็จัด fitment ด้วย Profender นะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวท็อปสุดของตัว Profender นะครับ เจ็บแต่จบนะครับ ของดีเลยการันตีนะครับคันนี้ สูงกว่า standard ประมาณนิ้วหนึ่งนะ ไม่ถึงนิ้วนะก็อยู่ประมาณ นิ้วหนึ่งอ่ะสูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ สามารถใส่ได้ ลูกค้ามีโอกาสจะเปลี่ยนเป็นยาง75ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูความสูงเดิมเลยนะ ความสูงที่เซ็ตตอนนี้นะ ว่าสูงเท่าไหร่นะครับ จากพื้นนะ5 นิ้วมือ5 นิ้วมือนะครับ กับอีกประมาณ2ก็อยู่ประมาณ7 นิ้วมือนะครับ6 ถึง 7 นิ้วมือนะครับ ความสูงอันนี้เป็น Profender นะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ ความสูงด้านหลังนะครับ ตอนนี้บรรทุกล้อเข้าไปแล้วนะครับ5 นิ้วมือครับ กับอีกประมาณ3อยู่ประมาณ8 นิ้วมือนะครับ ของด้านหลังนะครับ ตอนนี้นะครับ ความสูงประมาณนี้ ตัวนี้ จัดเป็นล้อเบานะครับ เมื่อกี้ลองยกดูนะครับ ระหว่างตัวล้อกับตัวยางนะครับ ก็ไม่หนักมากอ่ะ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ล้อตัวนี้อยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ ยางอยู่เส้นหนึ่งประมาณเกือบ 6,000 ครับ ประมาณนี้ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ๆกับตัวยางใกล้ๆนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อกับยางนะครับ ผมตัวล้อที่เราเห็นตอนนี้นะครับ เป็นล้อสีเทากันเงานะครับ เป็นงาน KM ของน้ากมลการยางนะครับ หยอดแดงด้วยนะ แล้วก็เป็นยางโตโยนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ ตัวล้อจะเป็นสีเทากันนะครับ จะเป็นสีออกไม่เข้มมากนะครับ จะมีเข้มกว่านี้คือของ MK นะครับ จะเข้มกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหนังสือหยอดแดงนะครับ งานค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะ ดูปั๊ม ดูอะไรนะครับ Made in Japan นะครับ นี่นะครับ เก็บงานได้เนียนมากๆนะครับ เก็บแท้ได้เนียนมากๆเลย ตัวโมเดลก้านเนี่ยเป็นมิติเดียวกับล้อแท้แน่นอนนะครับ งานตัวนี้การันตีเรื่องแท้เรื่องโมเดลแท้เลยนะครับ ยางเนี่ยเป็นยางสายลุยนะ ตัวนี้มันจะมี rim guard ป้องกัน ขอบล้ออยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหม ขับแบบ สบายๆอ่ะตะลุยได้เลยครับ ส่วนยางเป็น Toyo RT นะครับ ดอกมันก็จะห่างแบบนี้ มีเสียงกว่ายางเดิมแน่นอนนะครับ แต่เมื่อกี้ไปลอง feel ก็นิ่มดีนะครับ แล้วก็มันเข้ากับตัว โช้คที่เซ็ตมาค่อนข้างดีมากๆขับ feeling ดีมากๆนะครับ ตัวยางเป็นโตโยนะครับ แล้วก็ดอกสเปคจะเป็น265 60 18นะครับ เป็นรุ่น RT นะครับผม ตัวนี้นะ สวยจัด รถเดิมๆที่ไม่ได้ใส่โช้คก็ใส่สเปคนี้ได้เลยนะครับ Dmax ใส่ได้เลยนะ เจ็บแต่จบนะครับ ล้อยางนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูรถต่อแล้วครับ มาต่อกันที่ตัวรถนะครับผม ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อยางแนวนี้นะครับลองสนใจลองสอบถามได้เลยนะครับ ตัวล้ออยู่ที่ประมาณ 18,000 บาท 8,500 บาทนะครับ ส่วนยางนะครับ จะอยู่ที่เส้นหนึ่งประมาณ 6,000 นะครับ เป็นยางสายลุย AT นะครับผม โอเค สอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ